วิธีการทําให้แฟนเก่าเนี่ยมาเยี่ยมคุณบ่อยๆหรือมาส่องชีวิตของคุณบ่อยๆครับ 1. ครับคุณจะต้องโพสต์รูปภาพของคุณในการเที่ยวสถานที่ใหม่ที่ไม่เคยไปกับแฟนเก่าเข้าสังคมครับกับเพื่อนครับคุณต้องถ่ายภาพรวมหมู่หลายๆคนครับแล้วโพสต์ลงโซเชียลมีเดียครับเพราะอะไรครับแฟนเก่าคิดว่าคุณไม่มีทางได้คนที่ดีกว่าเขาครับ เขาคิดว่าคุณไม่มีสังคมครับแล้วหลายคนที่ผ่านมาก็เป็นแบบนั้นจริงๆเปลี่ยนทรงผมของคุณใหม่ครับจะทําให้เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ขึ้นอีกครั้งครับแค่เปลี่ยนลุคความรู้สึกลบๆหายไปครับถ้าคุณเปลี่ยนทรงผมใหม่แล้วถ่ายรูปลงไปในโซเชียลมีเดียจะยิ่งทําให้เขามาเยี่ยมเยียนคุณหน้าโซเชียลมีเดียมากขึ้นครับอันเนื่องจากเราหลอกสมองของเขารเรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาแต้มเนี่ย8,900บาทครับคีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาคู่ความหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ4ี่หมื่นครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมด เท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะครับแฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนเนี่ยไปให้มือที่สามหมดเลยครับหเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจํานวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคนยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเองเพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับ คิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่าสุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทํางานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทร,บราคาเต็มเนี่ย8,900บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับเพียง1990บาทครับเฉพาะ5ท่านแรกที่สมัคร ครูคอมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า3,900บาทครับคือ1 0แอจิตวิยาปันหัวมือที่3ครับอันนี้ฟรีครับโดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่3อันนี้บอกสเต็ปบายสเต็ว่าคุณควรทำอะไรบ้างและจะมีวิดีโอพิเศษครับ เจ็ดจิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับมูลค่า3,900บาทครับอันนี้ฟรีครับและไม่พอครับกูคอมแถมอ e ีบุ๊ก1 0 0ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าจำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างคนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันเนี้ยหนึ่บาทครับหเล่มครับโดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับเก้าพันเจ็ดร้อยบาทครับอันนี้แถมฟรีแพ็กสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ํานะครับคนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะห้าท่านแรกนะครับ